ขึ้นรถ
สองคู่สีดำอ่ะ
ถอดเกิบขึ้นรถ
ถอดเกิบขึ้นรถพี่น้องเอ้ยมีมารยาทดีครับร้านข่อย สุดยอด นี่นะ คู่อะไรนะ
คู่หกร้อย
เอ้ย
คนละเกินพัน
กับกระเตต
ไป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 กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกำลังเครียดลุงคะ
กำลังเครียด
กำลังเครียด
มาไกลหรือยัง ถอดเกิบไว้ ถอดเกิบขึ้นรถอ่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะเอ่อตรงเอ่อข้างๆรถสังกะสีค่ะ
ตรงรถสังกะสี ข้างรถสังกะสี
แต่ถ้ามันไม่มีแต่ถ้ามันไม่มีก็แสดงว่ามันหายนะคะลุง
ตั้งสังกะสีตรงไหนอะลูก
เอ่อ
รถรถสังกะสีหนางาน
รถสังกะสี
รถหกล้อไหมครับ
เลยค่ะรถหกล้ออะที่จอด อยู่
โอ้อยู่ข้างนอกงานเหรอ
แมน
อ่าค่ะเดี๋ยวลุงไปดูให้นะ
คู่สีดำเอ่อรุ่นอารินะคะ
โอเคเดี๋ยวลุงไปดู
ขอบคุณค่ะ นี่ ขอแต่เกือบลงรถ
มารยาทดีครับ
งามพร้อมไหมแพ้เนาะสแตนเลสพร้อมไหม
อืม
ว่าเป็นสนิม
บอย่ำประกอบบ่อะไรไปย่ำอันแยกล่างมาเลย
ไม่ ประกอบไว้หรออันนี้เลย
อืม
อันนั้นวางเลยดิ
อืม
เออ
วางไว้เฉยๆไหมเพราะว่าไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไรอยู่แล้ว
เออ ใช่ใช่ใช่
อืมเลือด
อ๋อเคยดีอยู่ค่ะเจ้าบ้าน
แปดร้อย
ที่กับสมราคาอยู่สนะ
สแตนเลสเนาะแปดร้อย
มื้ออื่นขึ้นสนิมมานี่
วิสแตนเลสบ้านได้ขึ้นสนิม
จักละ
ว่าไป
สแตนเลสปลอมก็มีอยู่ค่ะ
มันขึ้นสนิมเลย เอาไปให้มามา
ตอนนี้ข้างบ้านตื่นเหรอคะกำลังจะพิมพ์ลงไลน์กลุ่ม
มาโหลด
ฮ่าถ้าเกียรติเก้าทำอะไรคะเสียงดังมาก
มึงบอกไปฉายากู นุนีนั่นเองด้วย
ปฏิว่าอีกแล้ว
แล้วมึงเถื่อ
ปฏิมาเคาะประตูบ้านนะคะ
ไม่เคาะรถค่ะ
ฝากตะเคาะ
เคาะซะละ
ฝากตะเคาะ
จะเคาะ
เฮ้ย
นาฬิกาเคาะ
จักละห้าเด็ดสี่เป็นดินทีมใช่กันเนาะ
ตัวไอ้ฉีกเลยกูกูเคยฉีกมาแล้ว
อย่าเฮ
บ้านนี่ กูซื้อคือกันเลยเนาะ
เฮ้ย
กูไม่ได้ขอพายุเลย
จักละ
อันดีแจ๊คงามถูกป่ะ งามบ่มึงว่ะ
งามมีดีค่ะมันเป็นสั่นเวที
เอาไม่อีกอันนึง
ต่อกันสองอันมันได้เลย อันนี้ ได้อยู่ตัว
รองเท้ามันหลายแหม
สิวางใส่บ่เนี่ยครับ
หน้าบ้านนี่ดิ
ตี
แทนสั่นเก่านี่
คืออันใหญ่ดีแต่ซั่นดอก
ห้วย วางเกือบ เรียงกันเลย
ค่ะวางได้เบิดวงค่ะ
เดี๋ยว
ว่าอะไรก็สร้างแต่แม่มันสิลืม
<laughs> เก็บเงินปลายทางบ่เนี่ย
เอาแค่น้อยกว่านี้ก็มีนี่
อาจารย์จะเอาอันนี้ไป
บ่ละ
เอา
น้อยกว่านี้ก็มีเอาน้อยกว่านี้บ่
อันนี้จังน้อย
อืม
มันบ่โอเค น้อยกว่านี้ก็หกร้อยกว่าบาท
อืมใครอยู่
จังน้อย
เขียนเบิกบ่เนี่ย
เดี๋ยวเป็นพระพุทธรูป
อ่า
เออ
เสียน
อ่า
อันนี้ก็ชั้นนี้ก็ว่างไว้
อืมใบจุดธูปดี
บูชาไฮโลบ่
อันนั้นพระเดชปวดเจ้าว่าตั้งไว้
<laughs> ข้างข้างข้างเลย
ปวดแม่งที่กูวันตายบ่ฮะ
เอา
ยามนั้น
เอาคันคันตั้งเสียงก็สิบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้บ่
เพื่ออนาคต
ยังก็
คันตั้งเสียงก็สิบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้ติ เราสิตั้งเสียงตั้งหยังนำ
บ่ละ เมื่อนั้นนะ ไอ้เจ้าพระก็พอละเขียนเอาไว้เสียงมันหก
อ๋อ อืม
ไอ้แต่งแล้วเมียนดี
เสียนเขาบ่ได้ไปน้ำดอก
แต่พระก็พอ
เสียนมีเสียนพอแก่ติเสียนอยู่ตาสนเอาให้ไหม ไปน้ำเสียงมีหกไหม
อืม
สิไปขอพ่อใหญ่จักอันอยู่
เอาไว้หลังการโซ่
จากสนชัยไพบูลย์ผู้เกื้อกูลหนุนคำ
อันนี้ก็พอได้เป็นได้บ้างอยู่เห็นว่าก็ได้
ใส่นี่ก็มันจังบ่บาดมือ
อืม
อืม เฮ็ดดีเนาะค่ะ
ดีตัว
เฮ้ยคุ้มอยู่ซั้นน่ะ
ออกประตูเฮียนได้บ่ล่ะ
<laughs> สิว่าออกประตูเรือนก็มีหลายอันอยู่เห็นว่าก็ได้
ไว้แล้วแต่สิลือเอาเด้อบ่ลือเด้อว่า
<laughs>
ออกบ่ได้
เอ้ย ออกประตูใหญ่ยางอ้อมดอกกู
ประตูนั่นแหมประตูหน้าบ้านก็มีแหม
บ่ออก
<laughs> ออกหลังบ้าน
มันบ่ได้ยางอ้อม
โอ้ จั่งซี้ก็ว่าเนาะค่ะ
เด็กกับประตูได้นี่
นี่เด้ประตูนี่แหมประตูนั่นก็ได้จ้ะ
โอ้ย
จั่งซี้ก็ว่าเป็นเนาะค่ะ
ตีห้า
สองคู่สีดำอ่ะ
ถอดเกิบขึ้นรถพี่น้องเอ้ยมีมารยาทดีคักร้านข่อย สุดยอด นี่นะ คู่เท่าไหร่นะ
คู่หกร้อย
เอ้ย
ไป กับเกษตรสมบูรณ์กัน
ไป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 กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกำลังเครียดลุงคะ
กำลังเครียดปะเนี่ย
มาไกลหรือยัง หนูถอดเกิบไว้หนูถอดเกิบขึ้นรถอ่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ เอ่อ ตรง เอ่อ ข้างๆ
ตรงรถสังกะสี
รถสังกะสีค่ะ
รถสังกะสี
ค่ะ
ข้างรถสังกะสี
อ่าอ่า
แต่ถ้ามันไม่มี แต่ถ้ามันไม่มีก็แสดง